เขมรปลื้มกระแส Temple Run in Real Life เลียนแบบเกมดังในอังกอร์ แต่มันจะดีเหรอที่ทำแบบนั้น ชาวเน็ตเตือนระวังยูเนสโกจะถอดออกจากมรดกโลก สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่า เอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพง กับกระแสด้านการท่องเที่ยวของพวกเขา Temple Run in Real Life ที่มีนักท่องเที่ยวไปทำคลิปเลียนแบบเกมดัง Temple Run ในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมมากที่สุด และแห่งเดียวของประเทศเขาอย่างอังกอร์วัด ซึ่งผมเข้าไป search ดูก็เห็นมีหลายคลิปนะครับ แล้วก็หลายๆคลิปเนี่ยก็มียอดวิวเยอะเหมือนกัน จนทำให้ชาวเขมรบางส่วนก็แห่ไปทำตามด้วย และกลายเป็นกระแสที่พวกเขาภูมิใจกันอย่างแรงเลย จนล่าสุดครับก็มีแอดมินกัมพูชาจากเพจอาเซียนสกายไลน์ได้นำคลิปมาโพสต์โชว์ด้วยเช่นกัน พร้อมกับข้อความว่า กระแส Temple Run in Real Life จากเกมดังสู่ความเป็นจริงในกัมพูชา นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมาก เพลิดเพลินกับกระแสนี้ และกลายเป็นกระแสมาแรงบนโซเชียล Love love #อาณาจักรแห่งความมหัศจรรย์ พร้อมกับโชว์คลิปนะครับจาก TikToker รายหนึ่งที่ได้ไปทำการวิ่งเลียนแบบเกมในบริเวณอังกอร์ เห็นแวบแรกนะครับ ผมก็คิดว่า เฮ้ย ดูดีเลยนะ ถ้าหากว่ามันบูมขึ้นมาเนี่ย มีนักท่องเที่ยวแห่ไปทำตามหลักล้านคนทำเงินได้มหาศาลเลยนะครับ ค่าเข้าชมก็1,000 3,000 4,000แล้ว ไหนจะค่าจ่ายพิเศษเพื่อให้ถ่ายคลิปได้อีกเกือบ 2,000 ล้านคนนี่ไม่ต่ำกว่า 3-4 พันล้านบาทเลยนะครับ ถึงว่าทำไมชาวเขมรเขาถึงได้ปลื้มจัง แต่ว่าพอมาคิดดูดีๆครับ คือ ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวจะวิ่งได้แบบนั้น แปลว่าคนมันจะต้องน้อยมากๆเลยใช่ไหมครับ แล้วไหนทั้งภาครัฐและก็ชาวเน็ตเขมรเนี่ยโปรโมทคุยโม้กันจังว่ามีนักท่องเที่ยวมากมายจนแทบจะไม่มีที่เดิน ไม่ต้องเอาที่ไหนอื่นไกลเลยครับ เพียงแค่ในเพจอาเซียนสกายไลน์ก่อนหน้าจะโพสต์นี้เพียงแค่ 2-3 ชั่วโมง ในเพจก็เพิ่งจะโพสต์โชว์นักท่องเที่ยวเต็มวัดอยู่เลย เอ๊ะ ที่ 2 ก็คือเรื่องของความปลอดภัย เกม Temple Run นะครับ ก็คงรู้ๆกันอยู่ว่ามันมีสะดุดตาย ตกเขาตาย ชนตาย แล้วในชีวิตจริงเนี่ย มันจะไม่เกิดเหตุแบบนั้นขึ้นเหรอครับ แล้วถ้าหากว่ามันเกิดขึ้น มีมาตรการรักษาความปลอดภัย รองรับไว้เพียงพอแล้วหรือยัง และที่เอ๊ะที่สุดนะครับ มันคือโบราณสถาน เป็นศาสนสถาน อันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของบรรพชน รวมไปถึงเป็นมรดกโลกด้วย กิจกรรมแบบนี้มันเป็นกิจกรรมที่สมควรและเหมาะสมกับสถานที่แล้วเหรอครับ เพราะนอกจากจะเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคารพสถานที่แล้ว มันยังเสี่ยงจะทำให้โบราณสถานแล้วก็โบราณวัตถุเสียหายอีกต่างหาก ถ้าหากดูจากข้อควรปฏิบัติในการไปท่องเที่ยวโบราณสถาน 7 ข้อนะครับ ซึ่งมี 1. ห้ามสัมผัสเคลื่อนย้าย 2. ห้ามขีดเขียน 3. ห้ามทำให้ชำรุดเสียหาย 4. ห้ามทิ้งขยะ 5. ห้ามปีนป่าย 6. ห้ามขโมยวัตถุโบราณ 7. ไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่น กิจกรรม Temple Run ที่ว่านี้นะครับ มันเสี่ยงจะทำให้ละเมิดข้อควรปฏิบัติแทบจะทุกข้อเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อชาวเขมรเนี่ยนำคลิปดังกล่าวมานำเสนอด้วยความภาคภูมิใจนั้น แทนที่จะทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาอิจฉาตาร้อน มันจึงทำให้กลายเป็นการหัวเราะขบขันแทน ลองมาดูความคิดเห็นของชาวเน็ตกันบ้างครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ท่านแรกบอกว่า อดีตคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันคือที่วิ่งเล่น วัฒนธรรมเขมรโบราณช่างน่าอัศจรรย์ ท่านต่อมาบอกว่า 2 ชั่วโมงที่แล้วเพิ่งโพสต์คนแน่นจนไม่มีที่จะเดิน นักท่องเที่ยวกลับไวจัง แล้วกลับหมดพร้อมกันด้วยสินะ เอาสโล่งวิ่งเล่นได้เลยนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ลดคุณค่าโบราณสถาน ด้อยปัญญาโปรโมทการท่องเที่ยว ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ไร้จิตสำนึก โบราณสถานไม่เคารพสถานที่แบบนี้แหละ ด้อยค่าเขมรถึงไม่เจริญ ท่านต่อมาบอกว่า สถานที่เก่าโบราณสถาน แทนที่จะให้ความเคารพ ทนุถนอมไม่ให้เสียหาย กลับภูมิใจที่ต่างชาติเอามาทำคอนเทนต์วิ่งเล่นนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า โคตรวังเวงวิเวโหว ชาวอาเซียนรู้กำพืชเขมรดี ชาวโลกก็รู้กำพืชเขมรเช่นกัน ชาวเขมรนักละเมิดลิขสิทธิ์ ชาวโลกไม่สนับสนุนเลยไม่มาไง สถานที่ท่องเที่ยวเขมรเลยสงบเงียบงัน ท่านต่อมาบอกว่า สถานที่ที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียน เพื่อให้ผู้คนชวนกันมาวิ่ง โอ้ไม่นะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า จะถูกถอดจากมรดกโลกก็คราวนี้แหละเหม็น ท่านต่อมาก็เข้ามาบอกว่า ก็อยากยุให้เขมรจัดงานวิ่งมาราธอนต่อไปเลยฮะ หลังจากนั้นก็จัดงานจักรยานวิบาก ถ้ายูเนสโกยังไม่ยอมถอดสักที ก็แข่งมอเตอร์ไซค์ได้ฮะ จริงๆ บีบีกันชิงแชมป์โลกอะไรอย่างนี้ก็ได้ ต้องลองฮะนะครับ ท่านต่อมาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า เอานะ ก็ดีกว่าเอาไว้เยี่ยวเฉยๆ มีคนวิ่งไปวิ่งมาจะทำอะไร มันก็คงจะอายมั่งแหละนะครับ ท่านสุดท้ายแล้วกันนะครับ เขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า นักท่องเที่ยวไม่มีมันก็วิ่งได้ วัดพระแก้วที่เมืองไทยเดินยังไม่ได้เลย นักท่องเที่ยวเยอะเกินนะครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่ได้เห็นคลิป Temple Run in Real Life ที่สุดแสนจะภาคภูมิใจของชาวเขมร ผมว่าด้วยความที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยจะไปสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับไทย จนทำให้พวกเขาเนี่ยโหยหาด้านการท่องเที่ยวมานานนะครับ พอได้เห็นกำแพงโบราณของตัวเองเนี่ยเกิดเป็นกระแสไวรัลขึ้นมาบ้าง ก็เลยเกิดอาการกระดีกระดาขึ้นมา โดยที่พวกเขาลืมคิดถึงความเหมาะสมแล้วก็กาลเทศะไปบ้างนะครับ หรือบางทีพวกเขาอาจจะไม่รู้จริงๆ เพราะไม่เคยถูกปลูกฝังเรื่องของมารยาทกาลเทศะอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะครับ เลยพากันดีใจกันอย่างน่าชื่นตาบานกันแบบนี้ บางทีก็อดสงสารผู้สร้างนครวัดไม่ได้นะครับ ที่สิ่งล้ำค่าที่พวกท่านสร้างกันมาเนี่ยต้องตกไปอยู่ในมือของชนเผ่าที่ไม่รู้จักดูแล และเชื่อผมไหมครับ ถ้าหากว่าปล่อยให้อะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปพอยูเนสโกถอดออกจากการเป็นมรดกโลกขึ้นมาจริงๆ ประชาชนเผ่านั้นพวกเขาก็จะมาบอกว่าไอ้พวกอาเซียมมันเอาเงินไปจ้างให้ยูเนสโกมากลั่นแกล้งพวกเขาอีกตามเคยว่าไหมครับทุกคน และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าในวันนี้ ทุกท่านล่ะครับ ฟังแล้วมีความรู้สึกยังไง อยากจะลองไปวิ่งที่อังกอร์วัดบ้างไหม มันคุ้มค่าไหมกับค่าใช้จ่ายราวๆ 4,000 ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ